สวัสดีค่ะก็
วันนี้อาจารย์เอมีเคสอะไรดีๆมา
มีเคสกับตัวเองเลยนะคะก็เป็นได้โอกาสเป็นโรคยอดฮิตค่ะก็คือ
เป็นอะไรอ่ะ วะ มีโอกาสดีขนาดนั้นเลยนะ
มีโอกาสดีนะโรคยอดฮิตคือออฟฟิตซินโดรม
อ้าวเป็นอะไรอะครับมีอาการ
ออฟฟิตซินโดรมก็คืออาการเล่าเริ่มแรกก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็คือ
อืม ครับ
อยู่ดีๆก็มีอาการแบบปวดแขนคืออยู่ดีๆก็ปวดแขนคือปวดแบบปวดมากคือแล้วปวดไปจนแบบทั้งแขนเลยนะคะ
ชาเลย
ใช่ร้าวชาทั้งแขนเลยนะคะ
อุ้ย
นอนหนึ่งคืนวันอาทิตย์
ครับ
เชื่อไหมว่าเช้าวันจันทร์น่ะเอ๋ปวดแขนถึงขั้นตื่นเอง คือตื่นเพราะปวดแขนแล้วคืนวันอาทิตย์ก็กินสินค้าของเรานะคะก็คือกินเฟกหนึ่งซองกินเฟกหนึ่งซองอูมิหนึ่งซอง
มันเจ็บ ถูกไม่ ก่อนนอน
ก่อนนอนนะคะวันจันทร์ก็พอตื่นมาที่ปวดมากนะคะแต่ว่าระหว่างวันก็จะค่อยๆซาลงความปวดค่อยๆซาลงแล้ววัน
ครับ
จันทร์
ครับ
คืนวันจันทร์ก็กินอูมิอีกหนึ่งซองเฟกอีกหนึ่งซองค่ะ
เพลงซองอืม
ทีนี้ ไออาการปวดแขนร้าวเนี่ย
ครับ
มันดีขึ้น
ครับ
ค่ะแล้วก็มันมาปวดตรงนี้แทน
มันเปลี่ยนเป็นไหล่เหรอ
ปวดคอปวดไหล่กับปวดคอใช่
อ๋อ
ก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอดีกว่ากลัวเป็นหมอนรองกระดูก
ลองดูคอทับเส้น
ค่ะหมอก็ตรวจไปตรวจมาคือปัจจัยที่จะทำให้คนเป็นโรคออฟฟิตซินโดรมโดยอย่างเอ๋เนี่ยหมอบอกว่า เป็นระยะเฝ้าระวังความเสี่ยงที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่ตอนนี้มันซาลงมันมีก็มีหลายสาเหตุนะคะ
ครับ
ที่เอ๋ประมวลดูนะหนึ่งคือเราเริ่มได้พักผ่อน
อืม
สองคือเนี่ยอูมิกับเฟลกที่เรากินไป
มีเฟกเอาช่วย อาจจะช่วยต้านการอักเสบช่วยในเรื่องของอะไรบางอย่าง
นะคะ ใช่ช่วยลดการอักเสบช่วยมันก็เลยทำให้อาการชาเนี่ยเพราะว่าจริงๆถ้าไม่ได้เป็นเยอะมันร่างกายเรามันฟื้นฟูได้ถ้าเราได้พักผ่อนแล้วก็บวกกับได้รับสารอาหารที่ดีหลังจากทานเฟลกด้วยทานอูมิด้วยแล้วก็กายภาพด้วย full course เลยทำอัลตราซาวด์ทำหมดเลย
โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไต้หวันว่าอาจารย์เอกของเรานะครับจะแข็งแรง
พร้อมเที่ยวแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.